สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า FC เป็นยังไงเนาะ ของอาจารย์เด้อจ้า อาจารย์สามอาจารย์ สามอาจารย์เนาะ เดี๋ยวยายจิจะให้ดูก่อนสามอาจารย์ อาจารย์นิว อาจารย์กอบ อาจารย์เกียงเนาะจ้ะ ผลออกมาเนาะ เจ็ด โอ้ย เจ็บมือพี่น้อง หญ้าบาดมือพี่น้อง เจ็บมือ เป็นจังใดจ้า เป็นจังใดจ้า เป็นจังใด เอาเด้อจ้า เดี๋ยวจิจะอธิบายให้เบิ่งเด้อจ้า ให้ฟังเด้อจ้า เบิ่งแล้วก็ฟังนำยายจิเด้อจ้าเด้อ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งกะมาเป็นจังใด ยายจิว่าเด้อพี่น้อง ยายจิเคยเว้าเนาะพี่น้องว่า ใช่ไหมนี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ ใช่เนาะ ยายจิเคยเว้าว่า อาจารย์สายหลักสิบเนาะ บนล่าง แต่มาดูแล้วนะ อาจารย์เขาจะอยู่ในท่านรวมหลักแล้วเนาะ หลักสิบนะ เขาจะมาครบบนล่างเด้พี่น้อง ยายจิก็พยายามบอกอยู่ตลอดว่า เอฟซีก็หลายหลายเอฟซีเนาะ ที่เพิ่นโทรหายายจิก็มีจ้ะ เพิ่นก็บอกว่า เขาจะเอามาเป็นแบบว่ารวมให้เป็นครบบนล่าง เพราะว่าของเพิ่นน่ะจะมาบ่อยที่สุด มานำกันจั่งซี้นะ พี่น้องกอดคอกันมาจั่งซี้นะ งวดนี้ก็คือกันนะพี่น้อง ถ้าให้เอฟซีสังเกตเบิ่งเด้อจ้ะ หนึ่ง มี 1 มี 5 มี 7 มี 8 แค่นี้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่น แล้วก็มี 0 เนาะ ทีนี้ถ้ามาจับใส่นะพี่น้อง ใส่กัน อาจารย์เกียงกะ 7 กับ 8 ถ้ามาจับร่วมกันก็จะครบบนล่างเด้อพี่น้อง 11 มันก็เข้าเด้อจ้ะ เพราะว่าต้องเป็นเบิ้ลอยู่แล้ว 11 นะ ถ้าเป็นอยู่ในนี่เด้อจ้ะพี่น้อง ทั้งหลักและก็ เพราะว่าถ้าร่วมกันแล้วก็เป็นทั้งหลักทั้งท้ายจั่งซี้เนาะ ทั้งหน่วยจั่งซี้นะพี่น้อง 85 เห็นไหม อาจารย์เด่นเนาะ เด่น 7 รอง 8 8 มา 10 ล่างเนาะ เป็น 85 เนาะจ้ะ แล้ว 7 ตัวเด่นเด้อจ้ะ 7 ตัวเด่นก็มา แต่มาเป็นหลักสิบล่างหกตัวเด้อจ้ะ แล้วก็กอดข้อกันมา เห็นบ่พี่น้อง ครบล่างก็เป็น 85 ของ อ.กอบเนาะ แล้วทีนี้ของ อ.นิวก็มา 1780 ถ้าเว้าตามเว้า อ.นิวเพิ่นกะชนกับ อ.เกียงเนาะ 8 ชน 7 แล้วก็มาเป็น 11 เพราะ อ.เกียงเขาก็มาตัวชนเนาะ 8 กับ 7 เด้ อ.เกียงก็มาหมด แล้วก็ อ.นิวก็มา 1 หลักสิบบนเนาะจ้ะ แต่ถ้าว่าครบบน จับเป็นคู่แล้วครบบนล่างเนาะพี่น้อง ก็เข้าทั้ง 85 แล้วก็ 11 เด้อจ้ะ จ้า เตรียมแคปหน้าจอเด้อจ้า ยายจิจะลงให้แล้ว เตรียมแคปหน้าจอเด้อจ้า ยายจิจะลงงวดของวันที่ 27 เนาะจ้ะ ของวันที่ 27 โอ้ย หญ้าบาดมือ เขียนตัวหนังสือก็ยังยากพี่น้อง มันเจ็บ <laughs> ยายจิไปหลกหญ้าพี่น้อง ลาวพัฒนา โอ้ย บ่ชัดอีกเนาะพี่น้อง พี่น้องทำเป็นกับพี่น้องก็ซูมมาเด้อพี่น้อง เพราะว่ายายจิน่ะเฮ็ดบ่เป็นเด้อจ้า <laughs> เป็นได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง <laughs> แล้วก็ อ.กอบ สาย อ๋อ เลยเนาะ อาจารย์สาย หลักสิบ บนล่าง โอ้ย พี่น้อง เห็นอยู่บ่น้อ เห็นอยู่บ่น้อ ทำไม อ.กอบ อ.นิว อ.เกียง อ.เกียง 7 กับ 8 ไม่ปักหลัก ขมสุดๆ เลยเด้จ้ะพี่น้อง เขียน เห็นบ่น้อพี่น้อง ตัวหนังสือน่ะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่น้อ อ.กอบเด้อจ้ะ อ.กอบ ไม่ชนกันเลยเด้อ สูตรของเพิ่นงวดนี้พี่น้อง ได้สี่ตัวเต็ม ก็มี 4 7 1 3 จะกอดข้อกันมาอีกบ่พี่น้อง มาครบบนล่างไหม สองอาจารย์ สามอาจารย์ เดี๋ยวยายจิจะให้เบิ่งเด้อจ้ะว่าจะมาบ่ พี่น้องอยากจับคู่เป็นครบบนล่างก็ได้เด้อจ้ะ มาประจำเลยเด้อจ้ะ มาเรื่อย มาบ่อยที่สุดเลยเด้อพี่น้อง อาจารย์นิว อาจารย์นิวก็ไม่ชนกันเนาะ งวดนี้ได้เต็มสี่ตัว ทั้งสาม ทั้งสองอาจารย์เลยเนาะ แล้ว ตัวชนเนาะจ้ะ ตัวชน เด่นตัวชนเนาะ ตัวชน 1 กับ 3 เด้อพี่น้อง 1 กับ 3 เด้อจ้ะ รอง 7 เด้อจ้า อาจารย์กอบเด่น 1 กับ 3 อาจารย์นิวเด่น 3 กับ 5 เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์เพิ่นเด่นมาจังซี่เนาะจ้ะ ยายจิก็จะเอาเป็นเด่นจริงๆ ก็คือตัวชน 3 เด้อจ้ะ อันนี้คือรอง 7 เด้อจ้ะ เพราะว่าอาจารย์ชนกับอาจารย์เกียงเด้อจ้ะ อาจารย์กอบ 7 เด้อจ้ะ ก็ให้เป็นตัวรองไปเนาะจ้ะ เด่นมากๆ งวดนี้ก็คือ 3 เด้อจ้ะ งวดที่ 58 อ.กอบนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ อ.นิวงวดที่ 57 ตัวเด่นชน 1 กับ 3 รอง 7 เด่น 3 เด้อจ้ะ อ.เกียง 7 กับ 8 ไม่ปักหลักเด้อจ้ะ จ้า ยายจิขอให้ FC ทุกท่านนะจ๊ะ จงโชคดีนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ อาจารย์ให้แค่เป็นแนวทางเด้อจ้า ยายจิขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายจิด้วยนะคะ จะขอขอบคุณมากๆ เลยจ้า สวัสดีจ้า